25 นัดแพ้ไปแล้ว12 เอ้ย12 นัดล่าสุดแพ้ไปแล้ว8เจริญพวงแหละ สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเป็นประจำทุกเช้านะ9โมงตรงมั่งไม่ตรงมั่งกับเรื่องเล่าเซ้าซี้จะมาเซ้าซี้จู้จี้จุกจิกกับพวกแกนะ ผลฟอร์มที่น่าสนใจไม่แล้วก็เล่าข่าวในสไตล์เจ๊ดำแบบนี้นะจ๊ะก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกแพลตฟอร์มที่เห็นด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจเจ๊ดำทีมงานง่ายๆนะอย่าหายรอทุกคนนะจ๊ะอ้าวช่วงนี้แฟนแมนยูไนเต็ดอยู่ไหนขอเสียงหน่อย ไปดูผลฟอร์มที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนี้กันเลยกันแล้วกันนะจ๊ะเมื่อคืนนี้มี2คู่นะที่เตะกันนะจ๊ะพวกพี่พรีนะจ๊ะแต่พี่มุม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเราชนะวูฟไปแบบหือจับแต่ก็ชนะไงลุ้นแชมป์เล่นดีไม่ดีเนี่ยมีชนะไว้ก่อนมันถือว่าโอเคชนะไป2-1นะพวกแกนะส่วนอีกคู่นึงนะจ๊ะพรรคพลังประชาไก่ทอตแนมฮอตสเปอร์นะก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะแมนเชสเตอร์อยู่ที่15ไปได้1-0จากประตูของเจมส์เดอะปาเป้าแมดิสันนั่นเองนะจ๊ะเอาแพ้ต่อเนื่องกันไปสำหรับแมนยูไนเต็ดส่วนสเปอร์ที่ว่าห่วยๆก็ยังชนะยูไนเต็ดได้แฟนยูไนเต็ดคิดเอาเองกันแล้วกันนะอันนั้นคือผลฟอร์มที่น่าสนใจไม่กับเมื่อคืนนะจ๊ะ ใครมี plan ทัวร์ดูบอลห้ามพลาด 2025 นี้นะจ๊ะ เจ๊ดำขอชวนทุกคนบินลัดฟ้าไปอังกฤษด้วยกันกับ Real Fan Travel and Sport นะ ที่จะพาทุกคนไปเชียร์ติดขอบสนามแบบจัดเต็มทั้ง 2 แมตช์ได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลเจอกับเอเวอร์ตันนะ ถือว่าเป็น2ดาร์บี้แมตช์ที่สุดมันแน่นอนนะพวกแกนะ เพราะมีกิจกรรม special สุดว้าวคือไปลงเล่นในสนามซ้อมของลิเวอร์พูลในทัวร์ Ultimate Experience ที่มีแค่ปีละ 2 ครั้งเท่านั้นนะจ๊ะ 1-9 เมษายน 2025 นี้นะ รีบจับจองทักกันเข้ามาได้เลยในเพจ Real Fan Travel and Sport ลิงก์เพจและเว็บไซต์จะดำแปะไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยนะจ๊ะ และนอกจากดูบอลแล้วเนี่ย เรายังมีกิจกรรมอื่นๆอีกจัดเต็มเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเมืองแบล็กพูลเมืองตากอากาศริมทะเลทางตอนเหนือของเมืองลิเวอร์พูลนะจ๊ะทัวร์สนามแอนฟิลด์โอลด์แทร็ฟฟอร์ดช้อปปิ้งย่านใจกลางเมืองลิเวอร์พูลและอีกเยอะมากๆในโปรแกรมทัวร์นี้นะเจ๊บอกเลยโปรแกรมเที่ยวเจ๊ได้มาประมาณ10กว่าหน้ากระดาษ A4 นะพวกแกนะ บอกเลยว่ามากับ Real Fan จัดหนักจัดเต็มแน่นอนฝากไว้ด้วยนะจ๊ะย้ำนะเราจะเดินทางกันวันที่ 1-9 เมษายน 2025 นี้นะจ๊ะ ช่องทางการติดต่อสอบถามเข้าไปกันได้เลยนะที่เพจ Real Fan Travel and Sports หรือง่ายๆ เลื่อนลงไปด้านล่างจะดำแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยนะจ๊ะ แอดไลน์กันไปได้นะที่ @realfan789 หรือสะดวกโทรได้เลยที่ 085 999 6592 แล้วเจอกันนะจ๊ะ ไปดูบอลกับเจ๊ดำมันแน่นอนนะจ๊ะ อะไรจุกรู ทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องราวในข่าวคราววงการฟุตบอลลูกหนังทีนี้ไปต่อกันที่เรื่องราวในวงการลูกหนังโลกกันบ้างกันละกันนะจ๊ะอัปเดตหลังเกมเลยก็แล้วกันนะแมนยูไนเต็ดบุกแพ้สเปอร์ 0-1 เนี่ยนะจ๊ะรูเบนอโมริมหรือว่าเดอะหนวดเนี่ยนะเจ้าของฉายารูริมของเจ๊ดำเนี่ยนะจ๊ะก็ออกมาพูดหลังเกมเนี่ยนะก็บอกว่าความแตกต่างในเกมนี้นะไม่มีอะไรมากเลยสเปอร์ยิงได้ยูไนเต็ดยิงไม่ได้แค่นั้นเองจริงดิดูไม่รู้นะเนี่ยโอ้โหให้สัมภาษณ์เอาละตุปัดตุเป๋ละธาตุไฟเริ่มจะอ่อนๆนะตอนนี้เริ่มจะแบบเขาเลยไฟรุมๆแล้วอีกสักพักนะธาตุไฟแตกเหมือนเอริกเทนฮากก็รู้เรื่องกันนั่นเองนะจ๊ะโดยรูริมเนี่ยนะพาทีมยูไนเต็ดเนี่ยแพ้8เกมจาก12นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะจ๊ะแต่เขาเข้ามาทำงานเนี่ยนะ14นัดที่คุมยูไนเต็ดเนี่ยชนะแค่4เสมอ2และแพ้ไปถึง8เกมนะจ๊ะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ตอนนี้อยู่อันดับ15นะมี29คะแนนห่างจากโซนตกชั้นเนี่ยแค่3อันดับและห่างจากโซนตกชั้น12คะแนนเท่านั้นเองนะโดยรูริมให้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกเลยว่าก็นั่นละคือความแตกต่างนั่นแหละของเกมเนี่ยแหละก็ว่าสเปอร์นะทำประตูได้แต่ว่ายูไนเต็ดนะทำประตูไม่ได้รู้ว่าเราก็มีโอกาสนะละเกมสวนกลับเราก็พยายามจะได้ผลแข่งขันที่เราต้องการนะสุดท้ายก็กลายเป็นสเปอร์ทำประตูได้แต่เราทำไม่ได้ก็พยายามจะฟื้นฟูร่างกายของผู้เล่นนะละก็หวังว่าเกมต่อไปเนี่ยผู้เล่นจะกลับมาได้หลายต่อหลายคนร่วมมือกันนะทีมก็ต้องสามัคคีกันนะเพราะว่าสามัคคีคือพลังเฮ้สามัคคีคือพลังนั่นละก็พยายามทำให้ดีที่สุดให้จบฤดูกาลนี้แล้วเดี๋ยวฤดูกาลหน้าว่ากันไหม เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเป็นการแข่งขันที่ยากที่สุดนั่นละลูกก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดก็มันยังเป็นต้องเปลี่ยนตัวเพราะว่าหวังว่าทีมชุดเนี่ยกำลังจะได้ประตูอยู่แล้วแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นนั่นละเราพยายามทำประตูตอนนั้นในการฝึกซ้อมเราก็ทำได้ดีนะแต่ว่าการลงไปแข่งจริงเนี่ยรู้ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวหรอกก็ไม่ต้องไปกังวลสื่อจะมองยังไงก็แล้วแต่ว่ารู้เนี่ยเกลียดความพ่ายแพ้อยู่แล้วเป็นความรู้สึกที่แย่ที่สุดในโลกนั่นละที่นี่นะรู้บอกเลยว่ารู้เนี่ยกังวลตารางคะแนนก็คือเราอยู่ตรงไหนของตารางคะแนนนั่นน่ากังวลรู้ไม่เคยกังวลสถานการณ์ของรู้เองเลยอ้าวตามนี่รอดูแล้วกันตอนนี้พูดอะไรยังมากไม่ได้นะจ๊ะแฟนยูไนเต็ดตอนนี้ก็ความคิดสับสนอลหม่านปนเปหมดส่วนเจ๊ดำย้ำอีกรอบนึงนะส่วนตัวยังให้โอกาส2ปี4ตลาดแล้วค่อยตัดสินแต่ถ้าคุณไม่ได้ผลการแข่งขันแบบนี้ไปเรื่อยๆเจ๊ดำไม่แน่ใจว่าเขาจะอยู่ในตำแหน่งได้จริงหรือเปล่านะจ๊ะเพราะว่ากลุ่มทุนเอเนออสโดยเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยนะมันก็บ้าๆบอๆไปดึงแดนแอชเวิร์ดจากนิวคาสเซิลมารอเขาทำงาน 3-4 เดือนให้เขาทำงาน 5 เดือนแล้วปลดเขาออกมันก็ทำมาแล้วเพราะนั้นไม่แน่เหมือนกันนะสถานการณ์ของรูริมนะใครจะมองไงแล้วแต่เจ๊ดำยังยืนยันให้โอกาสให้เวลาแต่รูปแบบการเล่นผลการแข่งขันมันต้องมาควบคู่ไปด้วยนะถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปแม่ไม่ยากจะคิดต้องซ่านอ่ะทีนี้ไปดูกันที่อดีตตำนานของสโต๊กซิตี้นะจ๊ะอย่างไมเคิลโอเว่นนะให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับพรามทีวีพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะไม่ไว้หน้ารูเบนอโมริมสักนิดเลยกับผลงานที่ยูไนเต็ดบุกแพ้สเปอร์0-1นะโอเว่นบอกเลยว่าทีมนี้แม่งห่วยที่สุดตั้งแต่เขาเคยดูมาตั้งแต่สมัยเขายังเล่นให้ลิเวอร์พูลจนย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดเนี่ยนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยห่วยแตก มากๆเลยนั่นเองและรูริมเข้ามาทำงานเนี่ยมีแต่แย่ลงด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยเว้นสัมภาษณ์แบบนี้เขาบอกว่าเอางี้เว้นว่าเว้นจะเริ่มตรงไหนดีอะเอาตรงๆเลยนะทีมเนี่ยแม่งห่วยแตกสุดๆเลยตอนนี้เว้นพูดได้แล้วใช่ไหมเพราะอะไรรูริมเนี่ยแม่งคุมทีมมา14 นัดแล้วในพรีเมียร์ลีกเพราะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องไปเห็นอกเห็นใจอะไรเขาแล้วนี่คือยูไนเต็ดชุดที่แม่งห่วยที่สุดตั้งแต่เว้นเคยเจอเคยดูมาเลยเอางี้พูดตรงกว่านี้นะตั้งแต่เว้นอยู่กับลิเวอร์พูลจนย้ายออกไปทีมอื่นจนมาเล่นกับยูไนเต็ดยูไนเต็ดเคยดีกว่านี้เคยแข็งแกร่งกว่านี้นะตอนเนี้ยอย่าว่าแต่ชนะเลยเล่นแม่งยังเล่นไม่เป็นทีมเลยนี่มันแย่ยิ่งกว่ายุคของอเด็กเทนฮากซะอีกนะรูริมเพิ่งเข้ามาก็จริงนะแต่ไม่ได้ช่วยทีมดีขึ้นเลยมีแต่แย่ลงแย่ลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงอะไรเงี้ยแหมถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้ซื้อผู้เล่นในตลาดนักเตะเนี่ยนะไม่เกี่ยวเดวิดมอยเข้ามาคุมเอเวอร์ตันน่ะใช้เงินไปสักบาทนึงไหมล่ะไม่ได้ใช้เลยเอางี้พูดตรงกว่านี้ก็แล้วกันนะรูริมเคยพาสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยนะเอาชนะเบนฟิก้าชนะปอร์โต้ในลีกโปรตุเกสเป็นแชมป์ได้เนี่ยนะไบรตันของพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็อาจจะเป็นแชมป์ลีกโปรตุเกสก็ได้โอ้โหไมเคิลโอเว่นไม่แตะเบรกเลยพุ่งแบบแทงจูรุดจูรุดนี่เข้าทุกดอกเลยนะสำหรับตำนานสโต๊กรายนี้นะจะอ้าวเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะขอแบบสุภาพแล้วกันนะอ้าวไปต่อกันที่เดอะปาเป้าเจมส์แมดิสันกันบ้างกันแล้วกันนะจ๊ะล่าสุดเนี่ยทำท่าดีใจจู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 เนี่ยนะเจ้าตัวยอมรับเลยหลังยิงประตูชัยให้สเปอร์ชนะแมนยูไนเต็ดได้ 1-0 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นการตอบโต้ตำนานพันดุของแมนยูไนเต็ดกัปตันพันฮาร์ดแมนอย่างรอยคีนที่วิพากษ์วิจารณ์ดูหมิ่นเหยียดหยามเขาในต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาจนเขาทำประตูชัยให้สเปอร์ชนะยูไนเต็ดได้เนี่ยก็ต้องจุปากกันสักเล็กน้อยนะจ๊ะโดยแมดิสันบอกแบบนี้กับ Sky Sport นะเขาบอกเลยว่า แมทบอกเลยนะแมทว่ามันมีเสียงรบกวนจากภายนอกเข้ามานะก็โอเคละคนเรามันมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นแหละเพราะนั้นแมทก็ขอตอบโต้ด้วยผลงานในสนามมาแล้วกันนะมันก็มีคนที่มีความสุขกับประตูชัยที่แมททำได้นะแล้วก็มีคนที่เป็นทุกข์หรือไม่พอใจก็เข้าใจได้นะโค้ชของเราลุงแอนเนี่ยบอกตลอดว่าเฮ้ยอย่าไปสนใจเสียงรอบข้างนะแต่มันยากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะทั้งโซเชียลมีเดียทั้งสื่อเอ่ยทั้งเพื่อนเราเอ่ยญาติพี่น้องเราเนี่ยมันมาจากคนที่มีชื่อเสียงไอ้คำพูดลบๆแบบนี้นะแมทเองเนี่ยนะก็ต้องตอบโต้ในวิธีของแมทนี่แหละนั่นคือเจมส์แมดิสันพอย้อนไปดูที่รอยคีนพูดไว้ในรายการ The Overlap เนี่ยนะเขาบอกแบบนี้บอกว่ากูบอกเลยนะคนชอบบอกกันว่าไอ้แมดดิสันเนี่ยแม่งคือนักเตะคนสังคังแต่เมื่อไหร่มึงจะก้าวขึ้นมาแสดงให้กูเห็นว่ามึงเก่งสักทีวะมึงตกชั้นไปกับเลสเตอร์เนี่ยนะเดี๋ยวมึงก็ตกชั้นกับสเปอร์อ่ะเอางี้กูอาจจะพูดแรงไปกูว่ามึงก็ไม่ได้แย่นะแมดดิสันน่ะถ้ามึงไม่ได้มัวแต่ไปปาลูกดอกบ้าบอของมึงอ่ะเอางี้ถ้าคุณจะบอกว่าถ้ามึงมีแมดดิสันอยู่ในทีมแล้วมึงคิดว่าสเปอร์จะจบ top six เนี่ยนะมึงบ้าแล้วมึงเพ้อแล้วโอเคแมดดิสันแม่งอาจจะเป็นนักเตะที่มีพวงสวรรค์แฮ่กูไม่เล่นนะไอ้เจดำอ๋อโทษพี่คีโทษจ้ะนั่นแหละแมดดิสันแม่งอาจจะเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์น่ะแต่พูดตรงๆนะถ้ามึงอยู่ในห้องแต่งตัวสเปอร์แล้วมึงเห็นแมดดิสันกลับมาลงสนามได้แล้วมึงจะคิดไหมว่าโอ้โหวันนี้สเปอร์จะต้องชนะคู่ต่อสู้แน่นอนก็คงไม่หรอกป่ะ ถึงว่าแมดดิสันมันถึงได้นะเก็บกดความในใจไว้นะแอบเก็บความในใจไว้ภายในแว่นเลแบนสีดำเนี่ยนะแล้วสุดท้ายยิงประตูได้ก็ปาลูกดอกเสร็จปั๊บนี่ท่าชัดเจนปาเสร็จปั๊บบอกรอยคีน นะคู่นี้ไม่รู้จะฟัดกันอีกนานแค่ไหนนะอ่ะไปต่อที่พวกพี่พรีนะจ้าพี่มาหามนั่นแหละช่วยพวกฉันรู้กันที่เรารู้กันชีรู้สับ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะโดยอาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตเนี่ยเทรนเนอร์คนเก่งของหงแดงเนี่ยจ๊ะก็ออกมายกย่องนะจาเรลคอนซานะจ๊ะแนวรับดาวรุ่งรวมไปถึงวาตารุเดอะซามูไรเอนโดกองกลางตัวรับทีมชาติญี่ปุ่นนะที่ลงมาเล่นในเกมที่เอาชนะวูฟได้ 2-1 และโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยไปถึงโคดี้เดอะเฉียบคมกักโปด้วยนะว่าตอนนี้เจ็บและไม่น่าจะทันเกมในคืนวันพุธที่ดวลกับแอสตันวิลล่าด้วยนั่นเองนะจ๊ะโดยสล็อตได้สัมภาษณ์แบบนี้นะเขาบอกเลยว่าโดยหัสเดิมนั้นนะครับประจำแม่จ๋านะเนื้อบอกเลยนะครับโคดี้กักโปไม่ได้โดนใบเหลืองหรืออะไรเลยครับนะเขามีอาการบาดเจ็บจากเกมเอเวอร์ตันนะครับและนักเตะของเรา2-3คนก็เจ็บแบบนั้นนะครับแต่กักโปเนี่ยหนักมากเลยนะครับเนก็อาจจะต้องพักกลางสัปดาห์เจอกับวิลล่าก็อาจจะไม่ทันลงสนามนะครับเนต้องรอดูครับทีแรกเนี่ยคิดว่าเจ็บเบาๆแต่ไม่เบาแล้วนะครับตอนนี้นะครับเนและชัยชนะเนี่ยนะครับเกมที่ชนะวูฟ 2-1 เนี่ยสำคัญกว่าการที่เราถล่มสเปอร์ 4-0 ด้วยนะครับเนเพราะอะไรรู้ไหมครับเนเราเนี่ยนะครับยากมากนะครับจะชนะทุก 3 วันครั้งนี้ก่อนจะเข้าสู่สัปดาห์ที่ยากลำบากเราชนะได้ก็หวังว่าจะแสดงจิตใจที่เข้มแข็งแบบนี้ต่อไปนะครับเนเราต้องมีคุณภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับเนส่วนนักเตะที่น่าจะชมนะครับนั่นคือผู้เล่นอย่างจาเรคอนซ่านะครับเนแล้วก็วาตารุเอนโดนะครับเนสองคนนี้สำคัญกับทีมเรามากเลยนะครับถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จนะครับเนเราต้องพึ่งพาประตูจากบังโมยักหน้ายักเอวนะครับเนรวมไปถึงหลุยส์เดไบทอมดีอาร์สนะครับแต่นักเตะสำรองเหล่านี้สำคัญมากเลยนะครับเนเวลาทีมต้องการพวกเขาโชว์ฟอร์มได้แบบนี้เลิศมากเลยนะครับเน นั่นคืออาร์เนอร์เดอะฮันเนอร์สล็อตก็ชมตัวสำรองอย่างคอนซ่าแล้วก็เอนโดว่าช่วยทีมได้ในช่วงเวลาที่ทีมต้องการนั่นเองนะจ๊ะแม่เล่นดีก็ชนะเล่นไม่ดีก็ชนะเล่นฝืดก็ชนะเล่นลื่นๆก็ชนะเก่ง ยอมรับอ่ะไปต่อกันที่บิ๊กเวิร์ดเวอร์จิลฟานไดค์กัปตันทีมคนเก่งของพี่พรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็ยอมรับเลยบอกว่าโอ้โหคือจับลมแทบกินเลยนะสำหรับการเอาชนะวูฟได้ 2-1 ที่แอนฟิลด์ล่าสุดเมื่อคืนนะจ๊ะโดยบิ๊กเวิร์ดได้สัมภาษณ์หลังจบเกมแบบนี้นะเขาบอกว่า ได้บอกเลยเราครองเกมได้ตลอดแหละเราอยากครองทั้ง90นาทีเลยแต่ว่าอะไรรู้ไหม <laughs> นี่มันคือพรีเมียร์ลีกมันยากวูฟเนี่ยจะลงโทษคุณก็ได้นะเขาสร้างจังหวะได้ตลอดและอันตรายเหลือเกินแต่สุดท้ายเราคว้า3แต้มได้เกมนี้เราต่อสู้หัวสู้หัวซุนเลยยังหนักเลยแสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีบอลเราสร้างโอกาสได้แต่นักเตะวูฟคนนั้นเก่งเหลือเกินคุณปู่อะไรเฮ้คุณย่าสีเจ๊ดำนั่นละโอ้อันตรายเหลือเกินเราต้องระวังโชคร้ายเหลือเกินเขาทำประตูเราได้นะแต่เราก็หยุดไว้แค่สกอร์เดียวนะเนี่ยต้องยกเครดิตให้เขาเลยเราทำได้ดีแต่เขาเนี่ยนะก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเราสามารถหยุดประตูเขาไว้แค่ลูกเดียวเราระส่ำระสายสเปซสปาอยู่เหมือนกันนะเก็บครองบอลได้ไม่ค่อยดีเหมือนที่เราเคยทำได้ แต่สุดท้ายแล้วเราชนะได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นั่นคือเวอร์จิลเดอะมองฟานไดนะช่วงนี้ฟอร์มดีเหลือเกินนะสำหรับทั้งบิ๊กเวิร์ดแล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยเก็บ3แต้มหนีอาร์เซนอลเป็น7แต้มเหมือนเดิมอ่ะไปดูกันที่แอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันกันหน่อยแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ของพิพรีลิเวอร์พูลนะจ๊ะก็ยอมรับเหมือนบิ๊กเวิร์ดเลยบอกว่าโอ้โหวูฟนี่ทำให้ทีมต้องลำบากในช่วงครึ่งหลังนะที่บีบขึ้นมาไล่ไปเป็น1-2แต่สุดท้ายลิเวอร์พูลก็จบเกมด้วยชัยชนะไปแบบหวุดหวิดนั่นเองนะจ๊ะโดยร็อบโบ้เนี่ยบอกแบบนี้นะ เราแบบเราผ่านมาได้ 2-0 แบบตอนพักครึ่งอะ โบว่าแบบเราก็เต็มที่แล้วแต่แบบ คือฟุตบอลแม่งก็เงี้ยแบบคือลงสนามไปก็ตั้งใจเล่นให้ดีแล้วแบบ บางทีเราแม่งก็ผิดแผนนะทำไม่ค่อยได้ครึ่งหลังแม่งแบบ โบว่าเราแบบดิ้นรนนะแต่ ก็ไม่รู้ว่าแรงเราก็หมดด้วยแต่เราก็ใช้ประสบการณ์ทุกอย่างที่เรามีทุ่มเทแล้วแบบ ตอนเขายิงประตูได้เราก็แบบประหม่านะแต่แฟนบอลก็เครียดนะใช่ป่ะ โบว่าแม่งมันเล่นธรรมชาติด้วยพี่ สุดท้ายแม่งผ่าน <laughs> เราก็ชนะได้ก็ต้องชมวูฟอะเล่นเยี่ยมนะโอ้แบบเปลี่ยนมาเนี่ยแบบกดดันเราได้เลยแต่เราทำได้ก็ นั่นแหละเราจะกลับไปชนะอย่างต่อเนื่องนัดกับวูฟเนี่ยโอ้โหพวกเขาดีแต่เราชนะได้ก็เดี๋ยวเริ่มต้นด้านนี้แหละ นั่นคือแอนดรูเดอะพลังม้าโรเบอร์สันนะจ๊ะไม่รู้โดนตัวเล็กไปกี่ตัวนะไปต่อกันที่เรือรบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ของอีเป๊ปเดอะโรจิตกวาเดียล่ากันบ้างกันแล้วกันล่าสุดยกย่องนิโก้กอนซาเลสนะจ๊ะกองกลางค่าตัว50ล้านปอนด์นะที่ย้ายมาจากปอร์โต้ในตลาดมกราวันสุดท้ายเนี่ยนะบอกว่าโอ้โหนี่คือมินิโรดรีอ้าวซะอย่างนั้นนะบอกว่าเนี่ยเข้ามาสร้างความนิ่งความ balance ความสมดุลให้กับทีมนะจ๊ะหลังจากกองกลางรายนี้นะก็เล่นเต็มเกมเลยในเกมที่ซิตี้ถล่มสาริกาซาอุดีนิวคาสเซิล 4-0 ที่เอติฮัดเฮอิดัสสเตเดียมนะจ๊ะโดยกองกลางสเปนวัย23 ปีเนี่ยนะก็ลงสนามในเกมมานิวคาสเซิลแล้วก็เล่นจนจบเกมเลยเนี่ยเป๊ปบอกแบบนี้เลยว่า เป๊ปว่าการมีน้องโก้ในสนามเนี่ยโอ้โหช่วยเราได้เยอะเลยนะจังหวะบอล 50-50 บอลแถว 2 บอลจังหวะ2เนี่ยเขาเก็บได้เรียบเลยนะนิโก้เนี่ยนะมีความดุดันฉลาดที่จะเล่นนะทางบอลดีทางบ้านลาดยางแล้วเฮ้ในวัยแค่23 ปีเนี่ยเป๊ปว่านะเขาเหมือนมินิโรดรีเลยไม่ใช่มินิคูเปอร์นะมินิโรดรีนะนี่คือคำชมที่ยิ่งใหญ่เลยนะเพราะอะไรรู้ไหมน้องโก้เนี่ยแม่งเคยอยู่ในลามาเซียซึ่งเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับดาวรุ่งที่จะเรียนรู้ฟุตบอลเลยนะและเขาเนี่ยนะก็เพิ่มความดุดันตอนเขาไปเล่นที่ปอร์โต้นะสไตล์ฟุตบอลเขาก็หลากหลายขึ้นเพราะนั้นมองแล้วเนี่ยนะแม่เรายังมีผู้เล่นสไตล์เดียวกับโรดรีอยู่กับเราไปอีก 7-8 ปีข้างหน้า โดยวัย 23 ปีสำหรับนิโก้กอนซาเลสเป๊ปชมหวานเจี๊ยบเลยนะจ๊ะทีนี้ไปต่อกันที่บังมูชกันบ้างกันแล้วกันนะโอมามามูชนะจ๊ะตัวรุกทีมชาติอียิปต์นะที่ย้ายจากไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตมาอยู่กับซิตี้ด้วยค่าตัว 67 ล้านปอนด์นะ 4 นัดแรกยังยิงไม่ได้ นัดล่าสุดถล่มนิวคาสเซิล 4-0 พวกกดแฮตทริก 3 ลูกเลยและเป็นแฮตทริกครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งของบังมูชด้วยนะเจ้าตัวให้เครดิตกับซิตี้ให้เครดิตกับเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชและรวมไปถึงเป๊ป กวาร์ดิโอล่าด้วยนั่นเองนะจ๊ะกับแฮตทริกครั้งแรกในอาชีพค้าแข้งนะโดยบังมูชให้สัมภาษณ์แบบนี้นะบอกเลยบอกว่าเฮ้ยนี่นะจ๊ะมันคือแฮตทริกแรกของมูชนะดังนั้นเนี่ยนะโอ้วันนี้ดีมากเลยยักหน้ายักเอวเหมือนพี่บังโมเลยมูชบอกเลยนะขอบคุณเพื่อนร่วมทีมสตาฟโค้ชด้วยรวมไปถึงเป๊ปด้วยนะพี่เป๊ปนี่สุดยอดจริงๆประตูที่มูชชอบที่สุดคือประตูแรกนั่นละเพราะว่าเป็นประตูแรกของมูชกับซิตี้ด้วยนะเกิดที่เอติฮัดด้วยมันเหลือเชื่อจังเลยขอบคุณด้วยสำหรับแอสซิสต์ของเอเดสันนะนี่คือโกที่เก่งมากขอบคุณแอสซิสต์และเป็นเกียรติประวัติด้วยกับประวัติศาสตร์การจ่ายของเขาที่มากที่สุดแล้วในฐานะผู้รักษาประตูนะแม่สุดยอดเหลือเกินนะอีนี่มูชชอบมากเลยยักหน้าแล้วก็ยักเอ วอ้าวตามนี้สำหรับบังมูชนะจ๊ะโอ้โหฟอร์มดีเหลือเกินนะจ๊ะโอมามามูชหรือว่าเจ้าชายแห่งอียิปต์ Prince of Egypt นะจ๊ะที่จะมาสืบทอดตำนานอียิปต์ต่อจาก King of Egypt อย่างโมซาลาห์ยักหน้าแล้วก็ยักเอวนะอ้าวอย่างที่บอกไปนะจ๊ะเอเดอร์สันเนี่ยนะก็ทำสถิติเป็นผู้รักษาประตูที่แอสซิสต์มากสุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกเรียบร้อยนะจ๊ะโดยเจ้าตัวเนี่ยนะทำแอสซิสต์ไปก่อนหน้านี้5ครั้งเทียบเท่ากับพอลเซนทรันเฮ้พอลโรบินสันนะจ๊ะอดีตประตูของลีดส์ยูไนเต็ดแล้วก็ท็อตแนมฮอตสเปอร์และแบล็กเบิร์นโรเวอร์เนี่ยนะแต่ล่าสุดประตูที่เขาเปิดให้โอมามามุชหลุดไปกระดกข้ามหัวมาตินดูบราฟกาโกนิวคาสเซิลเนี่ยก็เป็นแอสซิสต์ครั้งที่ 6 ของเขานั่นเองนะโดยเจ้าตัวใช้จำนวนเกมไปแค่266 เกมกับ6แอสซิสต์นะจ๊ะส่วนพอลโรบินสันเนี่ยตอนนั้นเนี่ยนะ375 นัดกับทั้งลีดส์สเปอร์แล้วก็แบล็กเบิร์นเนี่ยทำไป5แอสซิสต์นั่นเองนั่นคือ stat ของเอเดอร์สันนั่นเองนะจ๊ะถือว่ายอดเยี่ยมในการใช้เท้านะลูกมงลูกมือจะไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่แต่ว่าแหมเปิดบอลใช้เท้าดีจริงตัวนี้ยอมรับนะจ๊ะไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งที่คนละฟากของเมืองแมนเชสเตอร์ตัวนั้นเขาว่าใช้เท้าดีไม่ค่อยอ่ะไปดูทีมที่แพ้แบบยับเยินเกินห้ามใจอย่างสาลิกาซาอุดีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดของกุนซือจอมง่วงเอ็ดดี้ฮาวกันบ้างกันแล้วกันล่าสุดเจ็บปวดเหลือเกินหลังจากบุกแพ้ซิตี้ยับเยินนะจ๊ะลูกทีมผิดฟอร์มนะแล้วก็ไม่แก้ตัวใดๆทั้งสิ้นยอมรับความพ่ายแพ้นะโดยเอ็ดดี้ฮาวสัมภาษณ์แบบนี้บอกว่า ฮาวว่ามันเจ็บปวดนะพี่นะมองจากข้างสนามเนี่ย ฮาวว่าเราน่าจะสู้ได้ดีกว่านี้แม่มาตรฐานเราไม่มีเลยไกลมากกว่าจะถึงมาตรฐานเนี่ยปล่อยให้ผู้เล่นคู่ต่อสู้มีพื้นที่เยอะไปซิตี้เขาเก่งอยู่แล้วมันรับมือยากนะเสียประตูเร็วอีกอะไรโอ้หลายอย่างไม่เข้าทางเอาเลยแล้วกลายเป็นว่านั่นแหละเกมมันจบไปแล้วฮาวก็ไม่แก้ตัวหรอกแพ้ก็คือแพ้ นั่นแหละตามนั้นอ้าวก็ไว้กลับมาใหม่เกมหน้ากันแล้วกันสำหรับเอ็ดดี้ฮาวนะจ๊ะเกมนี้ยับเยินเกินห้ามใจไปดูกันที่หนูริงกันหน่อยราฮีมสเตอร์ลิงนะจ๊ะตัวรุกที่ยืมมาจากฐานอากาศรักเชลซีมาอยู่กับไอ้ปีใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลแล้วก็พึ่งพาแล้วไม่ค่อยได้เนี่ยนะล่าสุดเกมชิงชนะเลสเตอร์ 2-0 เนี่ยเจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วก็กลายเป็นมิเกลเมริโนนาซาริโอเดลิมานะจ๊ะหรือว่า M9 นะศูนย์หน้าทีมชาติสเปนเฮ้กองกลางทีมชาติสเปนนะจ๊ะที่เหมา2ประตูช่วยให้ทีมของมิเกล อาร์เตต้าเก็บชัยชนะจาก King Power Stadium เหนือเลสเตอร์ซิตี้ได้ 2-0 เนี่ยนะเอียนไรท์ตำนานดาวยิงของไอ้ปีใหญ่แฟนเป็นอาร์เซนอลได้ออกมาด่าใช้คำนี้เลยกันด่าราฮิมสเตอร์ลิงบอกซื่อบื้อยืนตำแหน่งเนี่ยผิดพลาดมั่วซั่วตัวเหล็กไปหมดนะโดนจับล้ำหน้าง่ายๆแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะเลยนะกับการเป็นตัวรุกของอาร์เซนอลนะจ๊ะตัวเอียนไรท์บอกแบบนี้เลยนะ ไรว่าอาร์เซนอลนะรู้ดีนะว่าโอกาสในการชนะเลสเตอร์นั้นสำคัญมากนะและเวลาเล่นตามลายล้ำหน้าเนี่ยนะวิ่งตามแบบนี้ต้องอ่านเกมต้องรู้ตำแหน่งตัวเองทอสซาวิ่งตรงไปข้างหน้าคุณก็ต้องดูดิว่าคุณอยู่ตรงไหนของเกมรุกอ่ะมันไม่ใช่กองหน้าอาชีพก็จริงนะน้องหนูลิงเนี่ยแต่มึงช่วยมองหากองหลังตัวสุดท้ายแล้วมึงช่วยเช็คตำแหน่งมึงหน่อยได้ไหมจังหวะของลาฮีมในการล้ำหน้าเนี่ยนะรับไม่ได้เลยหลายต่อหลายช็อตเนี่ยนะล้ำหน้าไปแบบนี้มันฟุตบอลระดับสูงมันไม่ควรล้ำหน้ามั่วซั่วแบบนี้นะแนวรับทั้งหมดเนี่ยมันชัดเจนคุณต้องมองสิพื้นที่หลังลายมีให้เล่นเพียบเลยถ้าไลฟ์เป็นผู้จัดการทีมเนี่ยนะโอ้โหจังหวะแบบนี้กูด่ายับปวดหัวเช็คล้ำหน้าไม่ได้เรื่องนั่นคือราฮิมสเตอร์ลิงนะจ๊ะหรือน้องหนูลิงโดนเอียนไรท์สวดยับเลยนะ ทีนี้ไปต่อกันที่อูไนคนอู่ทองเอเมรี่นะจ๊ะเทรนเนอร์คนเก่งของแอสตันวิลล่านะล่าสุดออกมายืนยันว่าลูกทีมตัวยืมจากแมนยูไนเต็ดอย่างมาคัสเดอะมุงแรดฟอร์ดเนี่ยนะกำลังปรับตัวกับทีมแล้วนะแล้วลงมาเป็นตัวสำรองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญยิงฟรีคิกไปชนคานกระดอนไม้เพื่อร่วมทีมซ้ำเข้าไปอะไรแบบนี้เนี่ยนะก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มั่นใจว่าจะกลับมาเป็นแรชชี่คนที่พึ่งพาได้สมัยที่ขึ้นมากับยูไนเต็ดใหม่ๆแน่นอนนะจ๊ะโดยอูไนคนอู่ทองให้สัมภาษณ์แบบนี้นะหลังจบเกมที่วิลล่าเนี่ยเสมออิปสวิชได้1-1นะจ๊ะเขาบอกว่าโอ้โหอูว่านะน้องแรดเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆละก็รู้สึกสบายใจดูน้องมันภาษาโกงภาษากายมันก็ดีขึ้นก็ช่วยเราในเกมต่อไปได้อย่างแน่นอนละเขาจะกลับมาเป็นผู้เล่นที่เก่งแน่นอนอูมั่นใจในตัวน้องมุ่งมันแบบนั้นนั่นละถึงได้ยืมตัวน้องมันมานั่นคืออูไนให้สัมภาษณ์แบบนี้นะจ๊ะทีเนี้ยมองไปมองมาเนี่ยนะดูจาก stat เนี่ยเล่นไป45นาทีเนี่ยจ่ายบอล cross บอลได้8ครั้งเนาะสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง8ครั้งดวลคู่แข่ง7ครั้งเนี่ยชนะนะสร้างโอกาสให้เพื่อน4ครั้งโอกาสยิง4ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง3ครั้งสกัดบอล3ครั้งแล้วก็ยิงชนเสาชนคานไป1ครั้งเป็นที่มาที่ประตูที่โอลิวัตกินก็ซ้ำเข้าไปนั่นเองนะจ๊ะอ่ะก็ถูกใจอูไนเมรี่ก็ว่านไปกันแล้วกันสำหรับมาคัสเดอะมุงแรดฟอร์ดนะจ๊ะไปต่อกันที่เดวิดฮามอยฟูกันบ้างแล้วกันนะโอ้โหมาคุมเอเวอร์ตันรอบนี้นี่ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยนะล่าสุดเนี่ยนะก็เอาชนะคริสตัลพาเลซเก็บแต้มได้จนตอนนี้ขยับมาอยู่อันดับ13แล้วมี30คะแนนนะจ๊ะแล้วก็ห่างทีมอันดับ18อย่างอิปสวิชเนี่ยทิ้งเป็น13คะแนนโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าเจ้าตัวก็ยอมรับบอกว่า ยังต้องมองในการหนีตกชั้นต่อไปยังไม่ปลอดภัยนะจ๊ะโดยฮามอยฟูให้สัมภาษณ์แบบนี้บอกว่าแน่นอนนะมอยว่าเราต้องระวังอีกมากเลยล่ะแต่ว่าเราก็ทำได้ดีขึ้นฮามอยก็เชื่อแบบนั้นฮามอยต้องการเห็นพัฒนาการอ่อนนุชลาดกระบังของลูกทีมนะอยากให้นักเตะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆฮามอยก็มีรูปแบบการเล่นให้นักเตะมันทำให้ดีขึ้นแม่นักเตะก็ทำได้ดีนะแต่เราไม่อยากไปเปลี่ยนจุดแข็งของเขาจากยุคชอนไดหรอกก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งความมุ่งมั่นแล้วฮามอยก็อยากจะบอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดว่าเราเก่งไม่พอเนี่ยเราก็ต้องพัฒนายกระดับตัวเองซึ่งพวกเขาทำได้ดีมากเอาตามนี้นะจ๊ะก็ถือว่าให้สัมภาษณ์ได้ดีนะคือรู้อยู่แล้วอะไรที่ดีจากยุคชอนไดเก็บไว้แต่เขามาเพิ่มส่วนที่มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วนักเตะยอมรับด้วยว่ายังพัฒนาได้แล้วยังมีเขาเรียกอะไรยังพัฒนาปรับปรุงฝีเท้ารูปแบบการเล่นให้เอเวอร์ตันอยู่รอดปลอดภัยให้ได้ในพรีเมียร์ลีกต่อไปนั่นเองนะจ๊ะเอารอดูโอกาสดีขึ้นเรื่อยๆนะกลายเป็นว่าทีมเก่าของฮามอยทีมหนึ่งตอนนี้กลับมาหนีตายแทนเอเวอร์ตันแล้วอ้าวไปดูใบแดงปริศนาของเฮ้ยจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยนะจ๊ะล่าสุดโดนไล่ออกนะจ๊ะในเกมที่มาดริดเสมอกับโอซาซูน่าไป1-1เนี่ยนะในนาที39เจอใบแดงเลยเพราะผู้ตัดสินมองว่าเขาเนี่ยนะพูดจาไม่ให้เกียรติผู้ตัดสินด่าผู้ตัดสินนั่นเองนะจ๊ะพูดไปพูดมาเบลลิงแฮมก็เลยแก้ตัวเฮ้ยผู้ตัดสินเนี่ยเข้าใจผิดเขาไม่ได้คิดจะดูหมิ่นแต่อย่างใดเลยนะเบลลิงแฮมกล่าวแบบนี้ว่าโอ้โหพี่หนูว่าพี่ทุกคนน่าจะได้เห็นในวิดีโอนะฮะเหตุการณ์นะจูดจำแม่นมากเลยฮะจูดพูดกับตัวเองฮะเพราะจูดก็ติงต้องเหมือนกันนะคุยคนเดียวฮะจูดไม่ได้พูดจาไม่ดีกับผู้ตัดสินเลยนะฮะแต่สุดท้ายผู้ตัดสินเข้าใจผิดนะฮะกลายเป็นว่าจูดเนี่ยไปดูหมิ่นเขาพูดจาหยาบคายเขาไม่จริงนะฮะจูดไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะฮะเป็นการเข้าใจผิดกันนะฮะซึ่งผู้ตัดสินอย่างมูนูเอรามอนเตโรเนี่ยนะก็ระบุว่าจูดเบลลิงแฮมเนี่ยพูดจาดูหมิ่นเขาโดยเอาง่ายๆนะพูดตรงก็คือคำว่า FU กับ F off นะ F off คือเหมือนแม่งเอ้ยเหมือนแบบงุนหงิดตัวเองแต่ FU คือด่ากันว่าไอเจดแม่อะไรประมาณนี้แต่ผู้ตัดสินน่ะเข้าใจว่าเป็นคำว่า FU ไม่ใช่คำว่า F off ที่เป็นคำอุทานว่าแม่งเอ้ยอะไรประมาณนี้นั่นเองทำให้จูดเนี่ยโดนไล่ออกนะจ๊ะทีนี้คาร์โล อันเชลอตติกุนซือมาดเนียบชาวอิตาเลียนของเรอัลมาดริดเนี่ยก็ออกมาชี้แจงว่าเฮ้ยน้องจูดเบลลิงแฮมเนี่ยไม่ได้ด่านะไม่ได้ด่าไม่ได้พูดจาหมิ่นเกียรติหลู่เกียรติผู้ตัดสินเลยแต่ใบแดงที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้ตัดสินเนี่ยแปลภาษาอังกฤษผิดพลาดนั่นเองนะจ๊ะโดยอันเช่บอกแบบนี้ว่า แจ้ว่ามันไม่ใช่คำด่าแล้วนะแต่ว่ามันเป็นคำที่สบถกับตัวเองอะไรประมาณนี้เหมือนประมาณว่าแม่งเอ้ยโคตรแม่งอะไรนู่นนั่นแต่ผู้ตัดสินเข้าใจผิดนะการรายงานผู้ตัดสินกับคำในคลิปที่เราเห็นหลักฐานเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะนั้นหวังว่าสมาพันธ์ฟุตบอลสเปนเนี่ยนะจะไม่เอาเรื่องนี้ไปตัดสินให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตแล้วกันนะเพราะแจ้ว่าจูดมันไม่ด่าใครอะไรแบบนั้นนะผู้ตัดสินเนี่ยเข้าใจภาษาอังกฤษไม่ดีพอหรอกนะเขาไม่ได้พูดว่า FU เขาพูดว่า F off เพราะนั้นมันไม่ใช่คำน่าเกลียดอะไรเป็นคนอุทานทั่วไปนะเอาตามนั้นก็แล้วกันก็เดี๋ยวรอดูสุดท้ายแล้วใบแดงนี้จะโดนถอนไหมอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่าและจะเป็นเรื่องใหญ่โตกว่านี้หรือเปล่าสำหรับคำว่า FU กับ F off นั่นเองนะจ๊ะอ้าวทีนี้ไปดูคู่ต่อสู้อย่างบาร์เซโลนาของกุนซือมาดโหดอย่างฮันซี่ฟลิกกันบ้างแล้วกันล่าสุดเตือนลูกทีมบาร์เซโลนาบอกอย่าไปทำเหมือนทีมอื่นเขาไม่ต้องไปเถียงกรรมการให้กัปตันทีมคุยอย่างเดียวหลังจากมีประเด็นที่จูดเบลลิงแฮมโดนใบแดงเพราะพูดคำว่า FU หรือ F off ที่ผู้ตัดสินเข้าใจผิดนะจ๊ะโดยฮันซี่ฟลิกบอกแบบนี้นะเขาบอกเลยว่า ฮันว่าถ้าเกิดทุกคนบอกเรื่องนี้กับฮันเนี่ยนะฮันว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเอาเป็นว่ามันก็เหมือนการไม่ให้ความเคารพนั่นแหละก็ไม่รู้นะจะพูดว่า FU หรือ F off ต่อหน้าฮันฮันว่ามันก็ไม่สวยทั้งนั้นแหละแต่ฮันก็บอกลูกทีมว่าอย่าไปเถียงผู้ตัดสินมีอะไรอ่ะให้กรรมการเนี่ยคุยกับกัปตันทีมเท่านั้นเลยแล้วเราก็ยอมรับเรื่องนี้ไม่ต้องไปเถียงกลับมาก้มหน้าก้มตาเล่นบอลของเราไปไม่ได้แปลว่าเราชอบหรือไม่ชอบการตัดสินนะแต่ว่าเราต้องไม่ทำตัวแบบนั้นนะนั่นคือฮันซี่ฟลิกเขาบอกไว้แบบนี้ก็ต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วกรณีของจูดเบลลิงแฮมที่อุทานสบถกับตัวเองไอ้คำว่าพูดง่ายนะ F มาจากคำว่า fuck นะ FU กับ F off เนี่ยความหมายมันต่างกันแต่กรรมการเข้าใจผิดนั่นเองนะจ๊ะไปต่อกันที่แวงซองเดอะบริษัทกอมปานีนะจ๊ะโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกพี่เสือเนี่ยนะก็เสมอเลเวอร์คูเซ่นได้ 0-0 นะชื่นชมเกมรับเลยนะบอกโอ้โหเหนียวแน่นมากทำให้รักษาระยะห่างจากรองจ่าฝูง8คะแนนเหมือนเดิมนั่นเองนะจ๊ะแม้ว่าการเก็บสถิติในบุนเดสลีกาเนี่ย21 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะนี่เป็นนัดที่2ในประวัติศาสตร์ของลีกเยอรมันนะที่บาเยิร์นมิวนิกยิงไม่ตรงกรอบเลยสักครั้งเดียวนะเหลือเชื่อนะ21 ปีที่ผ่านมาที่เขาเก็บ stat ไว้เนี่ยนะโดยกอมปานีบอกแบบนี้นะบอกว่าแน่นอนแหละกอมว่ามันก็เป็นฝ่ายครองเกมชัดเจนนะเราไม่จำเป็นต้องครองเกมแบบนี้ทุกนัดหรอกคู่แข่งก็ให้เราป้องกันบ้างเราต้องทำแบบนั้นแหละเลเวอร์เล่นดีมากนะ pressing ได้ครองบอลได้เดินเกมใส่เราได้แต่กอมต้องชมลูกทีมนะเกมรับของเราเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆนะ1แต้มเนี่ยเราโอเคเกมป้องกันของเราทำได้ดีแล้วเราทำได้เยี่ยมมากๆแล้วการเล่นของเราแตกต่างจากก่อนหน้านี้ที่เราเล่นแต่เกมรุกมาเล่นเกมรับเราก็ทำได้ดี อ่ะนั่นคือแวงซองเดอะบริษัทกอมปานีนะจ๊ะก็ชมลูกทีมแก้เก้อไปนะเพราะเกมรุกยิงไม่ตรงกรอบเลยไม่น่าเชื่อนะไปต่อที่ไมค์เมนยองกันหน่อยก็แล้วกันนะประตูทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลานนะจ๊ะล่าสุดต่อสัญญาใหม่อยู่ในปี 2028 เรียบร้อยนะและเจ้าตัวเนี่ยนะก็รับค่าเหนื่อยขยับขึ้นไปจากเดิมเนี่ย 2.8 ล้านยูโรต่อปีอีกเกือบเท่าตัวเลยนะเป็น 5 ล้านยูโรต่อปีนะจ๊ะโดยสลาตันอิบราฮิโมวิชเนี่ยนะผู้จัดการกีฬาของมิลานเนี่ยก็ออกมายืนยันแล้วว่าเจรจาสัญญากับนายด่านวัย 29 ปีเรียบร้อยและเตรียมจะแถลงข่าวเรื่องนี้ให้สื่อได้ทราบกันเลยนั่นเองนะจ๊ะโดยสัญญาเดิมของเมยองเนี่ยจะหมดในช่วงจบฤดูกาล 2026 หรือปีนิดๆก็ต่อกันออกไปจนถึงปี 2028 นะจ๊ะและจะเซ็นสัญญากันภายในสุดสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้านั่นเองนะเอ้ายินดีด้วยกับทั้งมิลานและเมนยองนะจ๊ะตัวนี้ก็ถือเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมในยุคใหม่อีกหนึ่งคนนะอ่ะและนี่คือทั้งหมดของเรื่องเล่าเซ้าซี้ในเช้าวันจันทร์เริ่มต้นสัปดาห์กันแบบสดใสสำหรับบรรดาแฟนหงส์หรือเดอะคอปนะจ๊ะส่วนเด็กผีหรือเรดเดวิลก็ตามนั้นหม่นหมองประคองอารมณ์กันต่อไปแล้วกันนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันไปเยอะนะติดตามเจ๊ดำได้ทุกแพลตฟอร์มด้านหน้าตรงนี้เป็นกำลังใจให้กันง่ายๆนะอีกหรอทุกคนนะจ๊ะเหมือนเดิมเจอหน้าเจอตากันขอให้สัปดาห์นี้เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนแล้วกันว่าเจอเรื่องอะไรอยู่ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นเรื่องดีๆนะชาร์จพลังมาแล้วสัปดาห์นี้ลุยชีวิตให้เต็มเหนียวขอให้เป็นสัปดาห์ที่ดีของพวกแกทุกคนเลยขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วก็มาเจอกันใหม่กับเรื่องเล่าเซ้าซี้ส่วนวันนี้ ไปเว้ย